สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับครัวที่ไม่เตรียม เราจะเปลี่ยนว่าเป็นไม่เตรียมเป็นไม่เตรียม เพราะว่าตอนนี้เราเตรียมแค่วัตถุดิบหลักมา คืออะไรรู้ป่ะ
อะไรวะ
มึงต้องรู้ดิ มันเรียวไง
อ๋อปลาแซลมอน
เออมึงรู้ตั้งแต่วันไหน
เป็นสัปดาห์แล้ว
อ่ะ
หลายวันอะ
เอาเลย อันนี้คือ4 โล น้ำอะไรวะ
น้ำที่กูไปแช่เมื่อกี้
โอเค อันนี้คือประมาณ
โอเค 4.3
รู้ได้ไงวะ
มึงบอกกู
ไอ้จำนี่
เฮ้ย กูจำได้จริงๆด้วย
เออ 4.3 โล อันนี้คือ
โคตรแม่น
Fresh Norway Salmon
Salmon แช่แข็ง Norway
ใช่ ก็คือว่าส่งตรงขึ้นเครื่องบินมา ทำไมถึงเอา salmon อยากกิน
ใช่
จบนะ
จบคำเดียว
ทำไมถึงถ่ายคลิปนี้คืออยากกินอันนี้ก็คือได้มา
อยาก
เราจะบอกราคาว่าเท่าไหร่
เอาแบบไม่เอาแบบเรียวแล้วกัน
มึงรู้แล้ว
ใช่
อันนี้ประมาณ 2,001 มั้ง ได้ประมาณ
รวมส่ง
ได้มา 4 โลกว่า เป็น Norway แต่ไม่รู้ว่าไขมันจะแบบขนาดไหนนะ แต่คิดว่ามันเป็น salmon เลี้ยง แต่แบบ
ก็ใหญ่อ่ะ
แม่งหนักเลยตอนนี้ขอวางก่อนตอนนี้ก็คือว่าเราไม่มีอะไรเลยทั้งนั้น
ใหญ่
เราก็จะออกไปซื้อ
<laughs> ช็อก
กินอะไรมึงอยากกินอะไร
ฮะ
มึงอยากกินอะไร
salmon อะไรก็ได้กู
ซาซิมิอะไร
ลอง ซาซิมิเทริยากิย่างเกลือ
อ่ะ
ง่ายๆ basic ไป3 อย่าง
ก็คือเราต้องซื้อซอส เกลือ เกลือมีแล้ว
เกลือมีแล้ว
ครีม
ครีม
อะไรวะ มายองเนสมะนาวอ่ะ
มายองนี่
แล้วก็หมดแล้ว อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทำไมถึงถ่ายตอนเย็น ดูฟ้า
เพราะว่า
เอาจริงๆ
แดดไม่ร้อน
ไม่เอาจริงๆ
เพราะเพิ่งเลิกเรียน
โอเค
จบ
คนดูมันชอบแบบเนี้ย มันชอบผมก็ชอบ
<laughs> ชอบแบบเรียวๆ
ไม่ต้องทำอะไรเลย โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อ ขับรถไปไม่ได้ รถติด เราก็เลยจะ
ใช่ แวนไปถูกต้อง
แล้วเดี๋ยวมีคนหนึ่งชื่ออะไรนะ
สุยอ่ะชื่อสุยอ๋อไอ้สามสายอ่ะ
สาม กำลังมา แต่เราไม่รอแล้ว เพราะว่า
เราเลียวเรารอไม่ไหว
เราเลี้ยวก็คืออยากถ่ายตอนนี้ก็คือถ่ายตอนนี้
ใช่
เดี๋ยวนี้ให้แบงค์แว้น
ไปเลยอ่ะ
ครับ ก็ตอนนี้เราถ่ายเสร็จแล้วหมวกกันน็อก มีแบงค์เป็นโชเฟอร์
โยโย่
มันมองกล้องได้ไงวะ เดี๋ยวเราไป Max Value ครับ ตอนนี้เราถึงแล้ว เกือบตาย ก็เดี๋ยวเราจะซื้อของแบบไม่เตรียม เพราะว่าข้างในไม่น่าถ่ายได้
ใช่
เราก็จะเป็นแนวแอบถ่ายเหมือนเดิม ถ่าย
แอบถ่ายใต้กางเกงพามพาม
กูเล่นอีกแล้ว เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์
เอารอนสันนะ
<laughs> เหลือซอสอะไรเหรอเพื่อน จ่ายตังค์เหรอ
มา
เจอกันแบงค์
มึงก็ยืนรอกูตรงข้างหลังอะตำรวจมารับ
โอ้ยกล้องขึ้นไอแบงค์วิธีเช็ด
ไอ้ซุงเซ็กซี่
โหการจราจรติดขัดเดี๋ยวเราจะไปซื้อน้ำแข็งเพราะว่าปลา salmon ต้องใช้เอาน้ำแข็งถูตลอดแม้มันจะขาว ช่องกูเลียว รถมึงมองถนน อยากได้เร็วๆจัดให้
มาแล้วครับนายสตาวิน ซื้ออะไรวะเพื่อน
อยากแก
อ๋อ
เลียวอะ
เดียวจริง
ถ่ายแม่งทุกอย่างเลยเว้ยเอ้ย ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย
หน้ามืดนิดนึงนะเพื่อน
ดูแลสุขภาพด้วยนะคะของอะไรวะ
ทิฟฟี่ประกันภัย
มึงมั่วละ ขับต่อไปมึงอะ Let's go bro น้ำแข็งน้อง
ระวังรถ
เอาป่นก็ได้ ไม่ได้ละลายง่ายๆ
น้ำแข็งป่นครับ กระสอบหนึ่งเลย
มันต้องเอาน้ำเย็นถูตลอดอะมันเราต้อง
พี่ครับกระสอบหนึ่งเลย เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้โหตายหา
เอายัง
ขับได้เหรอ
กูบอกเลยว่าโคตรเลียว
ขับได้เหรอ
ล้มจริงจีจ้ายานีลุงระวังหลัง
ไป
Let's go bro อย่างเย็น
ตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าบ้านแสงแม่งอย่างมืดอะแต่เราก็จะไม่สนใจ
เพราะเราเลียว
ไม่ใช่อันนี้เราแบบ เราขี้เกียจมันไม่ใช่เลียว
ว้าย เป็นไงเลียวล่ะ
ไอเวนแบงค์ กูจะถ่ายมึงไว้เผื่อมึงล้ม
เฮ้ยเฮ้ย ครับตอนนี้ก็กำลังประสบปัญหาครับคือสามมาช้ามากแล้วซุงอ่ะโทรหาสามอยู่แต่ไม่รู้เป็นอะไรหงุดหงิดเดี๋ยวเราไปดูกันว่าซุงเขาเป็นอะไรกัน ครับนี่ครับ ซุงเป็นอะไรเพื่อน
สามมาช้า
ทำไมมาช้าวะติดต่อได้ปะเนี่ย
ติดต่อได้แต่ มือถืออืด
อ้าวทำไงนะครับทีนี้
ต้องมีแอปเคลียร์ชื่อแอป iClean เข้าได้แล้วแอร์ออก
อ้าวขอโทษเพื่อนชื่อแอปว่าอะไรนะ
iClean
<laughs>
I
ไอเป็นวัณโรคเลย
Q I Q ก็คือว่าเดี๋ยวผมจะกดอัดจอก่อน เดี๋ยวสแกนให้ดูว่ามันสแกนไวรัสได้
โทรศัพท์ของอะไรซัมซุงมั้ยอ๋อโทรศัพท์ซัมซุง
ซุงไง
ซุงต้องคู่กับซัมซุงก็มาขนาดนี้ครับรีบๆเข้าหน่อยนะครับผม
ช่วงนี้ช็อต โอเคครับก็นี่คือเข้าแอปมานี่ก็ดูว่าแม้เราจะกดสแกนไวรัส
อ๋อ
เห็นไหมนี่ไงมี3ตัว
เอา
อยู่ข้างบนนี่มี3ตัว แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น1แอปหรอ ก็คือว่าน่าจะมี3ตัวเราก็จะกดลบไม่ให้หมดเราก็กดลบไวรัสสวะออกให้หมด
ใช่ ใช่ ใช่ไม่ดีไม่ดีทำเครื่องอืด
ยังไม่หมด ต่อไปเครื่องร้อน
เออ
คือว่าเครื่องร้อนปกติเล่นเกมใช่ไหม
ใช่
พอเครื่องร้อนอ่ะเราก็ต้องเปิดมือถือระบาย
อ่า
คือถ้าเราเล่นร้อนมันก็ต้องเปิดเครื่องระบายแต่จริงๆแล้วมันมีแอประบายความร้อน
ใช่ จะเอาอยู่ในตัวแอปเดียวเลย
อยู่ในแอปเดียว
สุด
เดี๋ยวเราจะกดให้ดูอ่ะแต่เนี่ยมันไม่ร้อนเนี่ยอุณหภูมิมันต่ำกว่า 44 คือถ้ามันสูงกว่า44มันก็เป็นระบบระบายความร้อน
อ่า อ่า
ยังไม่หมดอันไหนเยอะวะล่ะ
สุด
อันต่อไปก็คือว่า clear cache clear cache คืออะไรก็คือว่ามันเหมือนแบบมันมีไฟล์ขยะอยู่ในเครื่องอันนี้คือผมว่าจำเป็นมากเอาจริงๆ
ๆอืม อ่า อืม
clear cache เนี่ยคนแบบเดือนหนึ่ง2
อืม
เดือนควรจะเคลียร์
ใช่
clear cache คือมันทำให้เหมือนระบบมัน run เร็วขึ้นก็เหมือนว่าเราเร่งความเร็วมือถือให้มัน
อืม อ่า
เร็วขึ้น
อ่ามันทำให้เครื่องเร็วขึ้นอ่ะคือใครที่ใช้แบบพวก
ใช้โทรศัพท์มานานๆแล้วควรจะเคลียร์ cache โอเคเราก็จะมาเคลียร์ให้ดูว่าเครื่องนี้มีเท่าไหร่
เออจะรู้ใช่
นี่ดูมาแล้ว 362.6 MB
อืม
ก็คือว่าเป็น cache ก็คือว่า
ขยะเยอะอยู่
ได้ข้อมูลมาคือ 1,000 อันนี้คือช่วงสาระด้วย
สาระอ่า
1,000 MB เท่ากับ1กิกะไบต์อันนี้ก็คือเราได้มา300กว่าที่แบบลบออกไป
อืม อ่า ก็ประมาณ 0.3 อะไรประมาณนี้
ก็คือว่าไปโหลดแอปได้มาอีกหลายอันโหลดเกมได้สักเกม2 เกม
อ่า เกมหนึ่งเกมแบบเบาๆเครื่อง
เกมเบาๆ2เกมอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือว่าไปหากันได้ที่
อ่า
Play Store
ไม่ใช่
โอ๊ยไอไม่หายไอ รำคาญชิบหาย
<laughs>
ก็ไปหาได้ Play Store search ว่านี่ iClean นี่ก็จะเจออันแรก ไปลองใช้กันได้
ใช่
ของดีบอกต่อ
ของจริง
ของไม่ดีก็บอกต่อ
ก็บอกต่อถ้าเกิดมีสปอนเข้ามา
ก็บอกว่าไม่ดี อันนี้ใช้จริงเคลียร์ cache
<laughs> ของดีจริง ปะ โทรหาสามต่อปะ
โอเคจบคือทำอะไรต่อวะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะต้องไปโทรตามสาม
โอเคโทรก่อน
พอไม่มามาไม่ถึงสักที
หนังเหลือเกินเขาจะถ่ายกันไม่ได้เนี่ยมืดแล้วด้วย
ช้าเหลือเกิน ใช่จริง รู้สึกเหมือนวันนี้น่าจะมีใครพ่วงมาด้วยนะเลยช้า
ต้องรอดู
อืมรอดูรอชม
ต้องรอดู ต้องรอดูว่าจะเป็นคนเดิมหรือเปล่า
โอเคไปเลย
กล้องมืดแบบมืดชิบหายอะตอนเนี้ย
จริงเหรอกูทำให้สว่างได้ไหม
ไหนลอง เฮ้ย
เฮ้ยสว่างได้ไงวะ
มึงมากับเตยเหรอ
เฮ้ย
วันนี้มึงพาเตยมาเหรอ
เตยเตยก็บ้า
เตยเหรอ
ไปถ่ายเร็ว
แฟนผมไป
กูร้อนว่ะอันนี้คือจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ถ่ายคลิปกลางคืนก็แม่งวุ่นวายชิบหายเลย
มือเปล่าเลยซุงใส่ออก
กูกลัวเอาไอ้นี่ออกดิเอาไม้ออก
วางไม้หน่อยให้วางบนไม้ดีกว่า
ทำไมวะ
มันจะได้เวลาหั่นไงมันจะได้ไม่ทะลุโฟม
เอาบนไม้
ดูมันมองหน้ามึง
กลัวว่ะ
เอาเดี๋ยวกูหั่นให้ไป
จริง
ไอ้ซุงมันกลัว
<laughs> กูกลัวว่ะ
ตอนนั้นเว้ยแบงค์รู้ตอนแรกแบงค์ไม่คิดว่าซุงมันกลัวอะไรพวกนี้แบงค์รู้ตอนที่คลิปไปถ่ายเถ้าแก่น้อยอะพวกเก๋เว้ยแบงค์ไปเจอชาวประมงฮะแบงค์เจอปลามันก็จับมั่วเลยไอ้ซุงมันก็ยืนแบบแหยงๆแล้วตอนหลังมันก็มาบอกว่าเฮ้ยแบงค์มึงกล้าจับด้วยวะกูก็ถามว่าทำไมมันกลัวมันบอกมันกลัวเมือกปลา
กูกลัวป่าอะไรก็ในป่า
มันกลัวเมือกปลา
กู มึงมันน่ากลัวจริงคือตอนแรกมันเอ้ย
นี่ดูดิ
เฮ้ยโอ้โห กูกลัวด้วย
กูบอกเลยอร่อยจะไปกลัวทำไมกูเห็นพวกมึง
มึง
เอ้ยไม่ต้องเอาน้ำมันต้องเอาน้ำเย็นมา
ชอบกินกันเหลือเกิน ดูฟันมันดิเพื่อนๆซุงมึงต้องใช้ผ้าเว้ยมึงคมไม่ได้มึงต้องใช้ผ้าเว้ย
ไหนน้ำเย็นวะ
ขอลองก่อนมีดคมอ่ะตรงนี้นะ
เฮ้ยใจเย็นระวังระวัง
แทงมือกูอีกไอชิเป๋ง โอ้โห
คมนะเอาเรื่องอยู่
ลำบากแล้วดูเกล็ดมัน มันต้องเช็ดก่อนเว้ยมีดมันถึงจะลงนะไม่งั้นมันติดเกล็ดดูดิ ขอใหม่อีกรอบ
นนบุรีอะ
เนี่ยเห็นปะ ไม่เห็นน่ากลัวเลย
เออ
เหลีย
เออ
มึงผ้าเช็ดก่อนพอเช็ดปุ๊บความน่ากลัวจะลดลงเดี๋ยวช่วยเช็ด
กูซื้อมาทำอะไรวะเนี่ยเฮ้ยกลัวจริงไม่กลัว
กลัวดิกูกลัวดิกูยังไม่กล้าจับเลย
เออคือตอนแรกก็ไม่ได้อะไรนะคือเอ้าปลาโอเคเราพอจับปุ๊บแบบ
มึงเอาไป ให้ร้านซูชิไหมปะ <laughs> เช็ดให้มันเป็นอะไรวะ
ให้เมือกมันหลุด
ฉันให้มันเป็นหมูไอ้เวน
<laughs>
จับใหม่ texture เปลี่ยนละ
จริงเหรอ
โหน่ากลัวกว่าเดิมอ่ะ
เฮ้ยน่าสัมผัสเปลี่ยนแล้ว
อันนี้คือนิ่มเลยปะ
มันจะไม่ลื่นเหมือนตอนแรก
ละ
เคยเป็นว่าแบบจับอะไรที่กลัวแล้วมันจะแบบ
เออเข้าใจเข้าใจ
แย่ๆ ไปพร้อมยังทรง
พร้อม
พอแล้วเหรอหน้ามึงแหยงมากเลยอะ
ลุย
เฮ้ยกลัวจริงอันนี้คือกลัวจริงๆให้กูอุ้มกูยังไม่กล้าอุ้มเลยแต่
<laughs> เฮ้ยโอ้โหกล้าจับได้ไงวะ
จับนี่ฮะ
นะ
สุด
บอก
กดนี่ปืดขึ้นมา
เฮ้ยแล้วมันไม่มีอะไรแบะในหัวเฮ้ยแบงค์
จับ ใต้ครีบ
ทำไม่ลงว่ะ
เอาไปเอาไงกูจะจัดให้เลย
เฮ้ยจริงๆ
กูเป็นตากล้องเลย
งั้นกูจัดให้เลยไป
จริงๆ
อืม
ไอ้
จิ้งจกโดนช็อตเหรอ
ใคร จิงโจ้
อ้าวกลัวอะไรแค่จิ้งจกปะ
กลัวทุกอย่างไอ้ย่า
กลัวอะไรวะเฮ้ยเป็นไรวะ
พร้อมลุยครับ
ไป
นี่เราจะหั่นอย่างนี้
โอ้ย
นี่คือหัวมันนะ
ฉี
แล้วเราก็พลิกมาอีกฝั่งหนึ่ง
เฮ้ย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 เป็นไร
แล้วกัดตรงนี้นี่เราต้องหั่นให้หัวมันมาจกตรงนี้ตรงนี้มันเป็นแกนกลางมันจะแข็งสุด
เซียนปลาวะมึง
แกนกลางนี่อยู่ตรงแกนลายปะ
ใช่นั่นแหละมาจากวันพีชน่าเรียบร้อยหัวหลุด
ที่มีสมบัติ ไอ้แบงค์กูจะอ้วก
โอ้โอ
สวัสดีครั้บ
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์
ยแบงค์
หัวนี้นะ
เฮ้ยมึงทำอะไร
เอาไปย่างเกลือไม่หั่นแล้ว
เอ้าโอ้โหแล้วมึงหั่นไปครึ่งนึง
วาง
มึงหั่นเดียวมึงหั่นให้หมดเลย
ละ อุ้ยบังไฟโทษ
หั่นเลยหั่นลงไม้เลยนะ ไม่เหลือ
โอเค
โอ้
วางเลยเพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
มึงอะวางเหอะ
มึงวางกล่องก่อน
กล้าทำได้ไงวะโหดมาก อันนี้คือใส่น้ำแข็งเพื่ออะไรครับ
เพื่อแช่
ไอ้แบงค์มึงเอา
เพื่อแช่ปลา
เงาหัวออกไปด้วยเนี่ย
เพื่อให้ปลามันสด
ผมบอกเลยว่านี่คือปลา salmon ตัวแรกในชีวิต
ใช่เหรอ
จริง
สุดยอด
เชี่ยทำอะไรไม่ถูกจริงเฮ้ย ว่านึกว่าอะไรหล่นในเท้า
มึงรอปรุงเลยเหรอ
ขอลองหั่นที
ได้
นี่คือถ้าไม่เซียนอย่าไปทำตามนะ
หั่นบากลง
โอ้เอาเป็นว่า
พ
จับกูยังไม่ค่อยกล้าจับเลย
อถึงตรงแข็งๆปุ๊บเบรกแล้วก็หั่นมีด45องศามึงเคยดูกอร์ดอนปะ มึงก็ดูกอร์ดอนแล้วนี่
ดู
เนี่ยมึงทำแบบนั้น
โห มึงทำลงได้ไงวะมึงเอาไปให้หน้าหมู่บ้าน
อย่าลงลึกอย่าลงลึกบางๆพอแค่ครึ่งตัวอันนั้นไม่ใช่เพื่อนอันนั้นเรียกตัดหาง
ปล่อยวัดด้วย
นั่นแหละนั่นแหละ
อันทางปล่อยวัดด้วย
ใช่หมาอันนั้น
อะไรวะเฮ้ยได้แล้วได้แล้วเออ
นี่โอเค
กูจะอ้วก
ผ่าหัวต่อ
เอาละอ้อยมาอีกฝั่งเหรออ๋อ
ทีละฝั่งนั่นแหละ fillet จากหัว fillet จากตรงนี้
มึงดูไม่มีความสุขเลยอะ
เฮ้ยมันไม่ได้จริงว่ะ
นี่จากตรงนี้ผ่าเอามีดวางไว้ประมาณเนี่ยบนกระดูกตรงนี้ฮะแล้วก็ซัดเข้าไปตั้ง45 องศาลง
แล้วก็รูดนี้มา
ค่อยๆลูดมันจะดังต๊อกต๊อกต๊อกถ้าทำถูก
ตอกตอกตอก
ถ้าทำไม่ถูกมันจะไม่ต๊อก
ลองไหม
ไม่เอา
ไม่ถ้าคนกลัวมันจะรู้เว้ยว่าแบบเคยทำอยู่ดีแล้วแม่งก็ยึกขึ้นมาอันนี้คือท้องใช่ไหม
ท่อนๆกลมๆใช่อันนี้ท้อง
ใช่ใช่
ที่เขากินกันปะ
ใช่ท้อง salmon คือตรงนี้นี่ครับความรู้ตรงนี้
ของ salmon
คืออันนี้มันยังไม่ขาดเลยอะ
ไม่ขาดลายจะไม่สวย
เฮ้ยโห
เละปะ
เละแล้ว
เละแล้วซุง
เออได้แล้วได้แล้ว
อ่า
ค่อยๆไหลไปทำให้เป็นลายเดียว
กูรู้สึกว่ามีดผ่านมือกูนั่นไงกูว่าแล้ว
โอ้โห
กูรู้สึกว่ามีดผ่านมือกู
มีด โอ้มีดโผล่มาแล้วเอ้ยระวังเลย
ได้กินครึ่งตัว
ได้เลือด
มีด
เฮ้ยมันยากว่ะ
มันเหนียวใช่ไหม
ไม่มีเสียงตอกตอกตอกเลยวะ
มึงก็เห็นอยู่เนี่ยมีดมัน <laughs> บุ๋มๆอยู่ตรงเนี้ย
โอ้โห
โอ้โห
สวยโอ เค
เอ้ย
สวยเพื่อน
ดูนะเดี๋ยวขอทำใจแป๊บั
จ บตรงนี้ช้อนข้าวแกง
กูรู้ขอทำใจก่อน
โอ้โห
อุ้ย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 
เนื้อแบบเนื้อเต็ม
เนื้อเต็มเลย
อืม
นี่คือเราอะไรเราหั่นไม่ถึงเหรอ
เนี่ยนี่โอ้โหหั่นไม่ถึงแต่ก็ได้อยู่
มันเหนียวใช่ไหม
แล้วถ้าอย่างเงี้ยไม่กลัวแล้วถ้าพลิกโอ้ยอย่าเลย โอ้แม่งหนัก
กิโลนะตัวเนี้ย
4.3
อืม
นั่นแหละ
เออ
สุดยอด
เหลือที่หนึ่งเหลือที่หนึ่ง
สวย
อ่าได้แล้ว
มึงเอาอะไรคำว่าเป็นคำว่าสวยวะ
<laughs>
เก่งแล้วไงแค่นี้ก็เก่งแล้วเอาอีกวะ
ดูดิเนี่ย มึงมาลองเว้ย
เอาอีกวะ
จริง
ไอ้สามมึงมาต่อเลยนะ
ไม่อยากหั่น
ๆอ่ะไปลองเชื่อจริงๆแย่จริงๆ
แล้วอย่ากลัวดิ เดี๋ยวทำลายให้แป๊บนึง
ให้กูหั่นอะไรต่อ
หั่นลอกนี่ก็ได้เดี๋ยวหาลายให้แป๊บนึง
หัวเหม่งหัวเหม่ง
ฮะ
ฟัด <coughs> ขึ้นกลางหัวเลย
เฮ้ยหน้าผากกว้างรับซับหน้า หือไม่กล้าจับเลยอะ
เห็นปะบอกแล้วมันแบบมันหยืยๆแปลกๆอ่ะ
เนี่ยเสียงมันอย่างเงี้ย
อ่ะ
ระวังโดนมือ เฮ้ยไปไม่ตายแม่งดิ้นปุ๊บ
เฮ้ยมึงว่ามึงเรื่องอย่างเงี้ยมันเป็นปลาสับ
มีดแม่งไม่คม
ทำหน้าดีดิ
โอ้มึงไม่ต่างกับกูหรอกไอเวน
พอโดนกระดูกมันจะใกล้กระดูก
อ่า
เฮ้ย
salmon มันไม่มีก้างเลยเหรอวะ
อ้วก
มี
มีเห็นนะเขาต้องเอาแหนบมาดึงอ่ะจืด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 
อ๋อ
เละแล้วทางนี้
มันจะแดกได้ไหมเนี่ย
แดกได้แต่ซาซิมิก็ได้อยู่
แล้วพวก salmon ซาซิมินี่คือแบบสามารถกินได้เลยฮะ
กินได้เลย
ไม่รู้ใช่แหละ
ลองไหม
ไม่คงแบบแปะๆน้ำกินได้เลยปะ อี
เธอ
ทำไม
เธอ
จะไปทำ
อ่ะ
ทำอะไรเธอทำอะไร
เอาไปแช
จะไปไหนก่ล้าจับได้ไงวะ
ทำไมวะ
มึงอีกคนนึง
เออเฮ้ย
อ่ะลองดิอ่ะลองเอ้ยมาลองก่อน
เนี่ย
อ่ะเดี๋ยวมึงรู้บอกเลย
บอกเลยว่าผมไม่เคยเข้าครัวแบบไม่เคยทำอะไรเกี่ยวกับในครัวมาก่อนเลยเวลาจับมีดก็เลยแบบจับโง่ๆหน่อยคือแบบคนไม่เคยมันจะกลัวหมดเลยเว้ย
เก่งอย่าเอาผ้าดิ
เฮ้ย
เห็นปะ
<laughs> ไม่ได้
พอผ้าออกโคตรแย่
อ่ะอย่างงี้ใช่ป่ะแล้ว
กูว่าไม่ได้แดก
ก็ เฮ้ยได้แล้วละ
สุดยอดฟึดหนึ่งรูด
อ่าโหมือสั่น
นั่นแหละ
ให้หยิบเองให้หยิบเองจริงๆแย่จริง
หยิบอะไรวะหยิบทำอะไร
อ้าวห้ามใช้ผ้าด้วยหยิบอัน
หยิบไอ้หยิบอะไรหยิบอัน
โอ้
นี้ไปแช่นู่น
นี้ขึ้นมา
โห
มือสั่น
จับบากล้าๆหน่อยมึงกล้าๆ จบ
เก่งว่ะเฮ้ยให้มาหนี
ไม้หลีทำ
มันยากตรงไหนวะ
ตรงเนี้ยที่เขาไปทำ
เช็ด
มันคือ
ลมควัน
มือไงวะ
เข้าใจแล้วว่าทำไมผู้ชายมัน
มึงมาหวานอะไรกับโต๊ะนี่วะ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอะไรนะขอชัดๆเข้าใจแล้ว
ผู้ชายไม่ทำกับข้าวไงคือแบบมันก็เลยแบบทำกันไม่เป็น
อ๋อ
ระวังมือ
ไม่โดน
อ๋อ
เดี๋ยวเขาจะโดนก็เพราะมึงนั่นแหละ
เออ
หน้าไปไหนอะหน้าหาย
ดับดัง
เธอต้องขึ้นมาหน่อยเว้ย
กูว่านะ
เฮ้ยมึงพูดได้ไงมึงยังหั่นไม่ได้เลย
โปไหนมึงไปหั่นดิโปหั่นดิ
เฮ้ยมันเก่งกว่า
มันยากตรงไหน
นี่คือโป
เห็นกระตุกไปเนี่ย
อันนี้คือส่วนของตรงกลางอ๋อท้อง
อันนี้คือท้องมัน เนี่ยที่เราชอบกินกันบอกมันๆเนี่ยตรงนี้เลย
มันเลี่ยนๆหน่อยวะมันๆเลี่ยนๆแต่ว่าอร่อยมาก
สุดๆ ผมก็ไม่รู้นะผมหั่นผิดหั่นถูกแล้วตอนนี้
ไม่มีใครรู้ทั้งนั้นเว้ย
ลายแม่งมั่วไปหมดแล้ว
กรึบกรับ
ผมบอกเลยว่า ใครกินวันนี้ระวังกระดูกด้วย เพราะแม่งไม่เป็นท่าแล้ว อันนี้เดี๋ยวเราจะไปทาเกลือแล้วก็ย่าง ผมเสียดายมากเลยตรงนี้
มันสามารถทำอะไรนะก็เก็บไปกิน
เนี่ยมันคือเนื้อหมดเลยเว้ยจริงๆนะ
มันก็ต้องหั่นเก็บเอาไว้นะ
จริงๆมันซาชิมิได้นะพวกมึงกล้ากินมาล่ะ
เอาไปล้างก่อนดีกว่า
กล้าปะล่ะ
เขาบอกว่าล้างแล้วมันไม่อร่อย
หรอ
มันล้างมันไม่ได้
เขาบอกว่าล้างแล้วแบบมันเหมือนเอาเนื้อวัวไปล้างน้ำอ่ะ
ทำไมวะ
กูจะไม่รู้อ่ะเขาบอกมาอย่างนี้
<laughs> ชึก อุ้ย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 
รอบที่แล้วมันก็เล่นน้ำมันกูรอบนี้มันจะเผากูซะแล้วโอเคชิ้นเนี้ยเหมาะกับการซาซิมิสุดแล้วอันเนี้
ทำอะไรอ่ะ
ยซาซิมิ
จุดถ่าน อยากเจอไฟลามมะ
ใจเย็น
ไฟลามอยู่แถวๆอะไรวะ
จะเล่นงี้ใช่ปะ
ไ
อันเนี้ยซาซิมิได้ 100% ไม่เหม็น
มา ชิมิที่เรา
น้ำแข็งโปะ
อะไรวะ
อาบน้ำ ไม่เห็น
ไม้หลี
ยังไม่พอแบงค์
เฮ้ยเฮ้ย
แต่ระวังก้างนะน่าจะยังมีก้าง
เนี่ยกระดูกมันจะอยู่ตรงนี้ทั้งเส้นเราก็ต้องตัดเนี่ยเห็นไหมกระดูกเล็กๆเราต้องตัดให้ต่ำกว่ากระดูกเนาะ
มันคือ กระดูก มันคือกระดูกสันหลังของปลานะ
ใช่ ซาซิมิ
เฮ็ดเช่
เพราะวันนี้ก็แนะนำฮะเวลาทำก็ต้องทำกิน
ไม่แนะนำง่ายๆเว้ย
รู้กิน
ไม่กล้าจับปลาว่ะ
หนูยังเหลือเนื้อเยอะเลยนะที่ติดกระดูก
อ้างแม่ง
ชิ้นนี้เราจะไปย่าง อันนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ย่างเหมือนกัน ภารกิจต่อไป
ดูตูดไอ้แบงค์
นี่ใช่ไหมเราจะมาหั่นเป็นชิ้น
ย่างไหมอันเนี้ย แล้วอันเนี้ย
salmon ซาซิมิกินได้เชื่อกู
โอ้โหมึงแบบขาวยับเลยอ่ะขาวแบบเหมือนดมปลาช่อนอ่ะ
ข้าวจัดเลย
salmon ย่างเกลือ
คือแบบจัดไฟมานี่ก็แบบไม่ช่วยอะไรทั้งนั้นถ่ายกัน
นี่ไงจัดไฟอยู่เนี่ยไม่เห็นแล้วเนี่ย
ถ่ายกัน control ไฟ
สเต็ก salmon
มึงแม่งหมดแล้วว่ะ
มันต้องเป่าปะ
อยู่ที่จุดไฟอันเดียวใช้กระลอนสันกระป๋องอยู่
นี่มาดูแบงค์หั่นเฮ้ยทำอะไร
สเต็ก salmon
เฮ้ย อันนี้ดูดีว่ะ
โอเคครับคือว่าปัญหามันมีหนึ่งอย่าง คลิปมันไม่มีเสียงคือว่าไมค์มันพังหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ผมก็เลยว่าจะมาปิดคลิปตรงนี้แทนก็คือว่าความบังเอิญก็คือว่าเสื้อเนี่ยดูดิเห็นปะเสื้อเท่ากัน
ไม่มีเสียง
เป็นคนชอบใส่เสื้อซ้ำ
แต่ผมยาวแล้ว
คลิปนั้นน่าจะประมาณสักเดือนหนึ่งแล้วเพราะไหนดูดิเห็นปะผมยาวละในคลิปผมยังสั้นอยู่
และซุงก็ยังคงไอเหมือนเดิม
เออใช่ยังไงไม่หายเลย
<laughs> ยังคงไอเหมือนเดิม
ยังไงไม่หายเลยก็
ครับ
ปิดคลิปตรงนี้ครับ
ครับผม
บ๊ายบาย
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ด้วยนะครับ
เยี่ยม
สุดยอด
I won't let you down, no, I won't let you down. I won't.